เฉลิมฉลองน้ำกันเอ้าวใช่ละลูกใครอคเอาลูกเอานั่งหมอลำเรื่องต่อก่อนเอ้าเอานั่งนั่งก็ยี่สิ่งนั่งไม่ฟังนั่งนั่งนั่งย่ายนี่แม่ช่างเพรเห็นโอ๋เห็นใจคนป่วยแต่ห้นี่ไม่เหงอ่ะเอาตัวอีมาจะได้ชิมบานั่งพูดเดียวเอามานใครชินั่งนั่งบ่ได้คอยเอามาเองเอาเห็นจะได้คนชี้ได้เห็นนั่งแค่นี่เจ้าอยากนั่งบ่ะเจี๊ยกนั่งให้แล้วคอยเห็นใจคนเอ คนป่วยเปนบ่อเจ้าจ้าเอาแบบนี้กันเจ้าชนะข่อยนั่งสั้นสองเอาสั้นสองมันดีจังไหนอันนี้สั้นหนึ่งนี่สั้นสองสั้นสองมันดีอยู่ยังว่ามันเห็นสักกรมูเออเห็นหลเห็นเห็นแก่เห็นจังไหนขันข่อยชนะข่อยต้องนั่งสั้นสองขันข่อยแพ้ข่อยนั่งสั้นหนึ่งเอาได้เลยเอาอ่อบงาข่อยชนะแต่ว่าเส้นสั้นหนึ่งนางก่อนเอ้าชั้นคนชั้นสองก็นั่งตำได้รับรับไม่ฟังเป็นเรื่องเป็นเล่าจ้า เอามาจะห่วยผู้ไหนมานจะใส่ยี่กันใส่น้นวาดิไม่อยังอ่ะมาเด้อจ้ะเออมาอชื่อซอยเนี่ยเปียงเนี่ยโอ้มาขายของจ้ามาขายของอมาขายขาขาย,ยังล่ะขายมันขายเพียกกว่าทันตัวขายมันขายเพียกจ้ามีประโยชน์ยังแน่นนยอ๋อบอกเคาอย่างนี้สิพูดว่ากินมันในตาเพียกกินเพียกของฉันพนะวายวายกังไหญก่อนกินมันตาเพียกกินเพียกของฉันโอ้กินมันตาเพียก จ้ากินเพียของสั้นว้าโอ้ยกูก็มาร์กเน่ยเจินบนว่าเอามันสิไปห่วงไอ้หยางสั้นๆเดียวเนี่ยขันอย่างสั้นเนีคือพวกกินกาแฟเช็คอินนั่นแ่ละโอติ่งพ่อพ่อเนี่ยสิลูกสิไปสิมากระบอกเบื้องหน้าเบื้องหลังเออสิเบื้องหลอดไปเนี่ยเอานั่ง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 ใส่ไปขายบวังไม่ไหมแม่ค่ะจะบอกเอาจีบ้าวันนี้ผู้ไหนชื่อหรอกโอ้ยไปไปไปขายหมดอ่ะ เอ้รับไม่ฟังวงเวียนชีวิตตอนใต้ฟ้ากทอทมอจ้าตอนอวสานของทองเรลืองจ้าอืมอัตจันใจกุ้งพุงโบม,มีสังมาบอยจอยอา้าวักตายหังปแปลแผลเท่ากระแต่หังกลับกลมสังมาปลอมนางเป็นพ่อก็ไปเอกด้วยทองเรลืองครับมาละอุ้มน่องมาโลโอ้รัำไม่อย่างอ่ะโอ้มันยังหน่องปะเนี่ยโอ้ยเอไม่อย่างอ่ะสิลันเอาสิาลันมาดัน โอ้ยว่ามันสิตายเอากูวางสัตว์เอาคนสิตายในห้องโอ้ยโอ้ยดิสิตายในคนทีรัำโอ้ยแต่ว่าบ้านไข่คันสิตายนี่ดิบ่โอ้ยดิเป็นจังไดชะผมจะเลี้ยงกี่ดิเอาล่ะโอ้ยพ่อแม่เออเท่าป่านนี้ยังเงินหาพ่อหาแม่อยู่เอาคนพ่อคนแม่เนาะเดี๋ยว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 อันที่ย่างมาตามตามหลังตามก้นเนี่ยเป็นผู้ใดเนี่ยลูก ลูกเออนี่พ่อพ่อนี่กุมาานทั้งสองกุมา่นเออกูอยากหอวเป็นภาษาอีรัิหลานนี่กุมารนัวจบบใหญ่ัวจังใหญ่เอบอออ้ยนายให้คือเขียนตะปากดวยอนนี้มาถึงลานเอห้องอาหารบนเมียอยู่เห็นตั้งแต่ปิดประตูคนกะกลับตาบ้านเลยอจ่าตันต่อลูกสาวใช่ลูกสาว ลูกสาวกับลูกชายโอ้ลูกสาวกับลูกชายอันนี้ตู้ตาอืมก้อแมแถมอืมอันนี้นี่ก็จัากดังแมบได้ไผดอกแมบคักแหม่แม่ดังมันบ่ทันปงเอาป่านนี้น้าแม่เจา้าห้องเข่าบอลนอนหลับกำเอ้ยแฟกกระรับพ่อตาหลวง่าสองมั่วบ่เห็นเอ๋อลูกกระป๋าอรับ,บจะได้จะบอก,อ,อกสินไม่เลืมอมต่อมาลัางคนจันทร์ต้องมีสินตัวเนาะโอ้ยลูกกระป๋าได้มาเยอ แล่จ้องตาเลียวมองใจลีลามาตอขอกศิลมากตออกสิลนี่แหละเป็นบัดจเร่องหนโอ้ยลังอยู่ซๆนไตีเพราต้องไปอ้อนซ่อนศิลเขาเนาเบื้องตายจะไปอ้อนซ่อนคักปันนั้นโอตายจะนอกคุยหรออาคอยบอนซ่อนกันได้สินเอานั่ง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 นว่งนั่งก่อนดีๆได้ไหม อ้าวมาแค่น,คนโอ้ยอกกีเพศปวดเล่าหนาวฮ้อนบ่อพรใครวาชนาคงบ่วงวายกับลูกมหาวาชนาเมียรักให้ตื่นนอน,สะ,ออนอสะเดาเจอไม่หยังสะเดาเจอสะเดาเจ้าโอ้ยมอ้ำล่ำขับตัวนี้แม่รับปั่นซื้อเลยจู้บ่อน้อวาลูกเข้าหิวขี้โอ้ยหิวเขา โอ้พอ่พอพ่อเมียมันหลุยลูกอเออเรียบบางหนาพ่อมันคืออยู่คืออนี่กินขีอยู่แม่กินขีโอ้ยหูบอนน้าวาลูกเข้าหิวเข่าเทิงหนาออ้าจนสันเจ้าคองบอนึงฝันลืมทนิดเ่กี้พ่อพ่อหน่อยพอเมีดปล่อยูกเป็นกพาแมนับอ้ปล่อยมาัดปล่อยูกเป็นกัมพาแม่ยังบอท่อา,านตายบอสียได้ความรับดีเธอสาบานไว้ นอนกอดไข้เสียงหน้าห่างไอ้กับนางเคยไปนางปอดที่เจ้าเป็นยังกะจะมาปล่อยพี่ผิมบ้างไว้ให้เลื่อนลอยให้ลอยเลื่อนเฮ้ยโอ้โหต้องไปห้องน้ำเขาเออโหยเด้นนางเดออีบอ มองนี่บ่มองอีแม่เ้าเฮ็ดงานนี่แม่ในาลาดีละห้องอาหารนี่ละน้องก็เพราะนได้กินนมองเยอะแถวช่วยปลากระโนงเนี่ยเจ้าบ่มีนมให้มันกินจีนี่ยังมันนี่แปรแๆเนาะ <c oughs> นมพ่อมันก็ซ่ำกับปุกเห็บมาละมึงก็จะเลี้ยวบงังฝูเข้าไกลปากก็สั่นน้ำลายเป็นฟอดกวนปากอีปูเนี่ <c oughs> ยว่า,าน้องที่บ่บ้าอีหยังเอ้อหามแม่เวลาอีแม่อีแม่มาเอาน้องแนกกดวัดแขก เดี๋ยวนี้เดอกสักใส่พ่อไก่ขันกกวาสนาเอ้ยป่านใดน้อยจังที่ลูกตีมหาผัวกับลูกนะวาดลูกกิ้วเขานั่นตูตะอมแต้มตัวลูกไม่แต่ต่อเตานั่งเอกเฉียกมากด้วยบาดโง่ไม่เฉียกมากแล้วแม่นังเอกจะมาบ่าเถ่าแบบนี้หรือวาสนาได้หินแกงแสลงใจได้มาตอออกกองไหนออกกอ้ไหน ตาเลี้ยวมองอดผ้ามานใจสะท่านตั้นใเบ่งแล้วคือจังไหยใช้พี่บุญจันทร์นี่เ้ื่องบอต้องปีนเข็งนั่งบล็อคชื้อบ่อนช้อนเขาไปนันแคได้รอผู้ทานนี่คือลื้อสีบดยาเหรอวะ มีเรื่องอย่างตำทาทั้งหลอหามาพองโตฉันออาอาพอมองปูความเอ็นดูแกมสังเวชย,ย่านแต่เกิดเหตุหายเขาเห็นหูสิบอดี เป็นลากตะนานีแค่ลีพีสีสงสัยย่านเขาเย็นปั๊มไหนสีคมไปแถลงสม่เบิรเปงสูเป็นไผจังมานางอยู่หนาล้านกูเนี่ยฮะเฮ้ยเป็นคนเบิรงนได้เนี่ยเอากูต้ทุกอยมาเบิรงหมอลำเอาบอกพี่ไม่เบิร์นเนี่ยอันนั้นคนเบิรงตัวหันเนีอันนี้พระเอกในลูกสองคนลืมลูกข้าวละตีลืมผัวละตีวาดโอ้อันนี้ นี่ตีพระเอกพะเยาสลี่พระเอกใน่ทองเรืองพระเอกมาเจ้าก็สร้างเหตุเนาะไม่หยังขวัญบื้อปรยากเป็นหยังจังเอาลิงมาเหตุพระเอกมันอยู่ใกล้ลบบุรีโอ้ยแม่เจ้าจำเล่าบ่ได้ไม่หยังเราไปลำพาคเตยวังหันเราไปทั้งมาเลเซียเออเล่าอะไรไปเพียนซื้อไหมฉันบ่เออซื้อเป็นภูบามาเลซื้อจังไดนกูมีดอเรามาแซ่ เจ้าคือว่าเปลี่ยนอโอ้ให้แม่เปลี่ยนยุติมันจากสีขากัน,เ,นเอาเปลี่ยนให้แน่สันอีพ่อกูมีรอมาแตะเจา้าก็ต้องกูมีรอดอมมาแง่ไปกับเปลี่ยนคือกัเนเน,นี่ยเอาเปลี่ยนจากอูดเป็นซื้อมาเลยอูดบีดแต่ไม่ได้แทะไฟกับสันไฟกับเปลียป่ยนตัวเจ้าจืดกับเลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเป็นมาเลยจ้าซื้อว่ามีนอนรอดอมมาแทะ ไม่มีใครมาแวะก็เลยเอาวิดพันจเลิมนซื้อเงาเถ้าแขซื้อได้เนี่ยขันน้ำสกุลเจ้าสีหนาโอ้น้ำสกุลเงาคนอีกเงาคนอีกน้ำสกุลวาดยังไดเแสนว่าดาดสร้างลืมแท้นี่ละไอ้บันจุนคอยบอกเจ้าแล้วมันบอกบอกอย่างว่ยจผ้าลูกสองคนมหาคอยยุนี่ขันมาหาคอยยุนีเน่ะ ขันเพิ่นหูมันสิเปลี่ยนยังไหนโอ้โหมาผ้าน่องมาแม่ยังแม่บอกแล้วว่าผ้าน้องมาแม่บอกใหายเจ้าแม่บอกใหายเจ้าแม่บอกใหายเจ้าแล้วรถหยาบไก่ยวงไก่ยวงยังไหนอยู่เนี่ยมันคือไก่ยวงไก่ยวงไก่ตองวัฒนา ขาเหียแม่งเสียงพูดอะไรไม่เอาคมค่ำอยู่หน้ารังเฮาหาออะมันเป็นพวกขอทานค่ะเฮียขาฮะพวกขอทานค่ะพวกขอทางค่ะมึงสิขอทางไปใส่มึงสิเอาทางดำหรือทางแดงโอ้โมันโมเมนทางขอทานขอตังอ่ะโอขอตังขอทางค่ะถามมึงว่ามึงโง่จักองแย่ลีว่ะฮะว่ารีไอาย่ลีคนจงได้จะซื้อวะ ไอ้ย้าเรื่องนี้มั่งโมแม่เรื่องห่อกแหลงแล้วว่าไม่ใช่เพื่องเล่นของลรื่อนะของแถวปทุมแท่นี่หูจักว่าเมือเพ่าว่าอลไเปิกล่างทองอยู่ในปทุมโอ้จะของหางล้านทองโอ้ล้านทองอะซื้อว่าจังไรล้างถ่ายทองเฮียจริงฮะชเฮียจริงฮะกันว่าเป็นเจ๊กเป็นเฮียจังไรจ้างหอบแค้นมาน้ำบุญเขาเป็นหมอแค้นเขเป็นหมอแค้นพ้อไอ้จาจังไรจังว่าว่าเป็นหมอแค่งเอาก็ถือแค้นเนาะ มังไม่แมังจังสังว่าเลยะเป็นคงไม่อยู่ไม่กินว่าเลยเป็นคงบ่กขาดแข้งอ้เป <modeling> ็นคนบ่ขาดแข้งโอ้เต่ามีอยู่ไม่กินเต้าเลยบ่กขาดแข้งเม่รงแล้วชีวิตมุกเต่ามันคือตางกับชีวิตมุกไข่แท้อ่าชีวิตของต่าเป็นเน่าไรชีวิตมุกไข่มันถูกมะหยากมุกไข่ก็เลยค่อนแข้งใครอยู่ดอกสองคนพวกเจ้าพักกันมีแค้นอยู่แต่ว่าท้ายเฮาดิขาดแค้น อ่าฮ่าล่อนะื่อเลยนะว่าเบื่อหน้าเร็วนั้นเราเป็นข้องจริงนะนี่นะว่าเองอตีนะใครนี่นะว่าคืออตีอู้บหน้านาว่าตีอ่ะตีหยังตีหิดเออใครอยู่ผู้นั้นตีหิดนั่นเออใครตีล่ะเป็นหยังบาดย์เหรอิดติดโอ้โหฮ่าฮ่าเรื่องนะว่าสิบอกเรือให้นะมื่อเรื่นะ ว่าออกมาเลยอยากจะหูว่าเรื่องมามิทุไรอย่างกันถ้าท่านไม่อยากตายส่งแม่นางเหยปีมาให้เราดูนีเจ้าช่างก้าพูดเจ้าสหาวหาเดียวข้าก็หลับแล้วเจ้าคิดยังไงถึงจะคิดจะล้มช้างเอางาแม่นางคนนี้เป็นแม่นางของข้าออกไปเลยว่าอะไรอีกแล้วบ่ บ่กโมหำโ่หงเนี่ยนะหามันจะได้พูดสาวปทุมงามงามเหโอเหียขาวาดเพไปอยู่น้ำดอกเบิ่งดู่วนอ่ะหนาคือสัตว์ประหลาดนี่ว่าสิอยู่น้ำเหียไข่เหียขาโอ้โหอ้าวเฮ็ดอยู่โดนๆนี่ออันฉากนี่น่ะเม่นยังเอาก็มีโอกาสกระยำแสดงนี่ละโอ้มาเริ่มชนียอ่านจีนกันแล้วเว้ยจริงเจ้ะว่าเรื่องบังหนาล่ะวาย โอ้เลือดเนี่ก็งโง่เฮงว่าใช่ย่อยนี่นางโง่เฮงดีโอ้ช้องผมกะรีไม่น่ากะบลูกใครอ่ะใครเป็นลิใครไกลเออใครกูเลยแม่เงี้ยฮะรู้สึกว่าเงี้ยนี่พูดจาพูดใจยังไงไม่เงี้ยบกวนบกวนบกวนกวางตีนเดี๋ยวเดี๋ยวกงมี่นี่ละเอาจังสี่นะเลือดสองข้องละมาบังว่าล่ะรีบๆใส่หัวออกไปเอาเงินให้มังไปสิบบาท ห้้อยถาหากว่าเลือดสองข้องแล้วกังเมาเรือเรียงกางปลายโอ้ยคุยๆคุยกันขะเฮียขาว่าเป็นข้องจริงว่าพุกถูกเลี้ยวบอกมั้ถ้าเลือดสองข้องเรี่ยกังเมาเรือเรียงกางปลายแยกกันขะเฮียหาแยกกันแยกว่าเรียบปากหวานจริงเฮียตี้ฮะยังเฝ้าไปมื่อนี้ก่อนเฮียเย็นยังเฮียฮะมาเอาเข้าไปเลยนี่ มึงมายังน้ำเขาบักในน้อยเนี่ยเอามันไปยังมันมาแสดงแขนสีอุ่นๆกว่าพวกขี่กันเงี้ยวหรอก็ถืองวะกะทึ้งวะเป็นโชคของมึงแล้วกันอี๋เลยบ่นบ่นเลยทำมันนี้มันหายนาะเด็กน้อยมันตื่นเนาะเอาไปเบอร์กระดาษด้วยอัน้มันตื่นพอมันในหนาขึ้นลิงหมดเอาบ่นเลยขึ้นลิงเลยลิงมันขึ้นคุณวักซะนาแค่เนี่แม่ออกไปนะถ้าว่าออกมายังเห็นอยู่หน้าตายนะว่า้คุยกันแน่เฮีย เฮียขาเฮียองซีเดี๋ยววาสิจัดการมันเองคนพวกนี้ขันมันบ่หนีว่าสิเอินตำรวจมันหลากข้อมันหนีถ้าเอิต้นตำรวกค่ะเอิญไม่ยังตำรวจคือบ่าเอิญเจ้าหน้าที่มันก็อันเดียวกันล่ละคครเฮียขาเอาจังซี่เอาจัง่ายให้เฮียนี่กับเขาไปพักผ่อนในห้องไปกินกาแฟเช็คกินถาวาดอยู่ในห้องนะคะเฮียขากาแฟเช็คกินกินเราแม่ังชอบค่ะทำตอบเลยตัวคงเองค่ะ เดี๋ยวมาดเข้าไปนะคะนี่ค่ะเฮียแค้นอันนึงเอาไปค่ะไอ้โสวกูมินนี่แม่เจ้ามาเรียกตนีพ่อของนางสิรู้ตนเพราปอดมันยยังมันแค้นมันต่างยังทิ่แตกกันเหล่าแต่ละมือแต่ละแว่นี่มันได้เต็มยังตียอดยังกลุ่มใจคันบอกกินกับคือนบ้านแล้วยังตีแล้วมึงมีปัญญาหาบ่หาหาซื้อกินคือนเขาบ้านนั่นเจ้าได้ผัวไหมได้ผัวเก๊กใช่ไหมผัวเก๊กเห็นบั้ยน่ะ เขากินกาแฟเช็คอินนนัเห็นบ่มึงหามากินคือเขาได้บ่สกาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบหาคําตอบด้วยตัวคุณเองสิกขามึงกินเป็นบ่สแามึงกินได้กูสิไม่ยู่นะมึงบักขีค่ะบักสนาหนะบักซาดซัวคือวกินแไ่มันทุกทุกอรงกับพลูกลึงหันเหี่ย้ตัวเวที ลูกกับเจ้าแท้แม่ที่ซื้อกินซื้ออยากซื้อเขากินแต่ละมอนเนี่ก็บบมี่สแตกแล้วเคยบอกเจ้าหลายเท่อแล้วมันบอกว่าอย่าพามันมาหากไอแต่เป็นยังไงลูกมันนาร้อนเป็นยังไงมันเป็นยังไงห่วยลูกเ้วดาโอ๋เป็นเพ่ขนาดนี้เชียวหรือว่าบ้านันเฮียเพราะนู่ว่าเจ้าเนี่ยเป็นผัวข่อยว่าสองข้นี่มันเป็นลูกข่อยมันจะเป็นยังไงลูกบ้าเป็นยังไงอ่ะเขาเตียวปืนมากอกปากมันโอ้ยเขาวอยูแล้วมันร่ำมีปืนบาดเอาลูกกูมามยาเขาไป ก็เบาเอาเขาไปเจอนสุขีมันักเด็กน่อยแกงคือยังหลักเด็กหน่อยเนี่ยขึ้นไปบานเรือตัวนี่ป่นี่เป็นอย่างเห็นตุ๋ตัววขึนไปยูบานนะสวไปยูบานเนาำร้านบ้านเน่าถอไปเอาบุญไฟยูบานเนาบุญวก็ีไอบุญจันทร์เ้าทูกปัญญาที่อายทุกซะเละเกินทุกหลายหลายทุกจนได้แก้ภาคีขอโทษ ข่อยเฮ็ดไปจังตันกั็ย้อนว่าค่อยอยานเฮียพันข่ามุเจ้าบ่หวาดาวบา่แปลนอกพี่บ่ได้ถือสาเนาะนื้อบ้านหลุนๆแม่เนาะคือต้นโลกเนะี่ยวาสนาน้ำตาลรวงโศกแล้วบาดคนโศกคนโสกให้บุญจันทร์ คุณจะเก๋วยเตี๋ยวตะมือนี่อย่างมันคือลูกศิลป์เองอีพ่อมอถามเดี๋ยจะไปนอนอย่ใสจนได้จังไห้ผ้าอ้อมกัดหัวปัดนั่นว่ไปนเนื้อไปนอนนี่รอพูดหัวกไปตลยวกินหววยังงตหากย่างป้อมที่ยอมผ่าผัวก็แมบนไปอยู่กับลูกกับผัวตัววา เกือกลัวมั่วมูกรรมมาล้มบ้าสมเขาคนดีบ้าคู่สทกซีน่น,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 นคิดแล้วหายใจสัน่ลนล,ลูกของแม่ก็ซ้ำลึก โบ๊ทนี่ไม,ไม่ยังให้กูเล่นเาเอ้ยกูขอเล่นข้าบ๊ทนี่โ <die> บ๊ทครบนายพอเล่นซแล้วพีดคมอ่ะโอ้ลุกๆอยากเล่นอ่ะใครเล่นน้ำแน่ให้เล่นน้ำแน่บ๊ทนี่เอานั่งร้องขยากเล่นนะนั่งร้องดีๆโตให้มันคือหน่อให้มันคืออันนาไปทางท้านผู้ชมแม่คือแมววันไปอยู่ในควนนอนแม่เนอนเหตุบ้าใครมันคือก้อนนั้นโอ้ย ักูไม่ลู้พูดิงเสียกูัดตายอูตั้มือแหรกูบาดปนะไอ้บุญจันทร์โตมาคินหอดไอ้บลาไอ้บ่เคยลืมบาดไปอยู่บ้านไา้พ่อน้องแม่บาดบอลลืมไอ้เจอา้าบาหักไอ้มาตลอดบาดเลือหักไอ้อยู่บ่ไอ้บุญจันทร์าดโอ้เฮ้ยยังไงบาดยาเอาละให้กูเรอยนแยกแยแนบรเนี่ย เป็นลูกเขาเปียบเป็นพ่อเขาเปียบคือเขาโอ้ยก็จะเป็นเจ้าหยาบไมนปัะทับนี่หอดบดเจ้าหันแหมะหานหอดบดเอากระกอดพ่อเรากะสีมาซบลูกหันเดีใจหอดเด็กกูกูากซบบดนี่ใจเย็นเย็นเทาแล้วเร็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 วเพราะมันเก็บเพราะมันใช่กิจไม่คุ้นติดเร็วเร็วเนี่ยจะตดลูกแน่นอน แม่ขึ้นแม่บ้านไปอยู่บ้านโน้นสำเล่นไปลูกลูกก็เป็นสนุสต่แล้วไปตายไปตัยลูกของแม่ก็สำคัาผมกระดากแต่นอกูเนาะอยากบ้าน แข็งใจไว้สิเลยการสูเอ็ดยังตีมันดีบอกกูขอถามตำไม่อยาสักติมินต์ติให้บ้านพวกา้อพิพาเรือเรือแตงควรเดี๋ยวแกงตำรวจน้องกูบอกมีพี่น้องตะกูลให้ไฟมูลิ้งอันจะเป็นบ้าตีจังเห็นลูกอันนั้นกูว่าเป็นบ้าดอกบปเอาไ่ต้องมาเอาเลยโอ้ยพ่อข้าตัวสังต่อโอ้แม่เตะป่า ผมไม่ได้ไตอบไอ้ตอบมึงมึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้บักแหลมเอาเอาขอออกกูออกมึงบวานอีจักรจันทร์ออกนันแล้วเปลี่ยนบทนั่นบทนี่อยากโซบเขาอยากแตะอังเขาว่าตีถุยบักเถ้าหัวงูมือล้วนบักเชลลี่มึงอย่าเอามันมาเล่นกับปูกูมาเล่นเอากูเกี่ยวยังกับมแกี่ยวกับปูละเป็นน้ำมึงเหรอมันเป็นน้ำหมักไห้เนี่ยนะเปียกบทนั่นบทนี่ก,ก็บัเจะห่วงเขื่อนที่วันจะห่วงคักแท้เปลีล่ยกมาสันเบื้องจะไปใช้ยัง่ย โอ้ยเมียกูพงงากว่ามันกูพงได้แค่ดอกเอามึงอสิบนำมันไปยัง,ยงไงเอาสิบประามันหน่าเอาผาอัว<อ>มันอยู่หันฮะผัวมันอยู่หันมาไปโอ้ขอขอเวลาเด้อพี่น้องเด้อพให้เอกกำนังเอกทะเลาะกันเปลี่ยนเกี่ยวพไปเอกนั่งเองกี่ยวครูไม่มาล่ำให้พี่น้องเขาฟังช่วงนี้พี่น้องเขาเบิง่งโชว์จังหน่อยก่อนจังพอกันไหมครับ